วันนี้เวลา 16:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปพระอุโบสถวัดโสมนัสวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสามพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าที่เดิม ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดโสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อพระราชอุทิศแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีเป็นศิลปะสถาปัตยกรรมแบบไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ภายในพระอุโบสถและพระวิหารมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมีเจดีย์สององค์ประกอบด้วยเจดีย์องค์ใหญ่หรือเจดีย์ทองรูปทรงลังกา ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเจดีย์องค์เล็กหรือเจดีย์มอญมีลักษณะเช่นเดียวกับปรินิพพานสถูปในสาธารณรัฐอินเดีย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวรารามในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายทรงเจิมที่กัมพูพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วทรงถือสายสูตรยกพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธศรีศากยมุนีพระประธานพระวิหารหลวง ในปี 2563 วัดสุทัศน์เทพวรารามได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธศรีศากยมุนีและพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรกลางกั้นเหนือพระพุทธศรีศากยมุนีที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาเพื่อดำรงรักษาศิลปกรรมของชาติให้คงอยู่สืบไป ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรบูรณปฏิสังขรณ์ปิดทองพระพุทธศรีศากยมุนีฐานพุทธบัลลังก์และองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมโดยรอบ รวมทั้งบูรณะปิดทองลายฉลุฝ้าเพดานและติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างภายในพระวิหารหลวงเพิ่มเติม พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรองค์นี้เป็นฉัตรพระประธานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 4 เมตร 20 เซนติเมตรและมีความสูง 6 เมตร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธศรีศากยมุนีและพระสุนทรีวานีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกร แล้วประนมพระหัตถ์พินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าที่เดิม ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2350 เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาสและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโตที่อัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย แต่สิ้นรัชกาลก่อนที่จะประดิษฐานเป็นสังฆารามจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อและทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองแต่สิ้นรัชกาลก่อนการก่อสร้างจะแล้วเสร็จจนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวการสร้างวัดเสร็จสมบูรณ์จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม วันนี้เวลา 15:35 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรูไอคอนฮอลล์ชั้น 7 ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีระดับประเทศ พระราชทานรางวัลเหรียญทองพร้อมของรางวัลแก่นายมีชัยแต้สุจริยาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้รับรางวัล The Best of the Best จากประเภทผ้าเทคนิคผสม พระราชทานรางวัลเหรียญทอง แก่นายธงชัยพันสง่าจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้รับรางวัลสีเทรนบุ๊กจากประเภทผ้ายกเล็ก พระราชทานเหรียญรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผ้าลายพระราชทานประเภทผ้ามัดหมี่2ตะกอ ผ้ามัดหมี่3ตะกอขึ้นไป ผ้าขิด ผ้ายกเล็ก ผ้าแพรวา ผ้าเทคนิคผสม ผ้าบาติก มัดย้อม และผ้าเทคนิคสร้างสรรค์ รวมทั้งคณะกรรมการประกวดและผู้สนับสนุนการดำเนินงาน ทั้งนี้การประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ดำเนินการประกวดมาตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ภายใต้โครงการส่งเสริมภูมิปัญญาและพัฒนาศักยภาพผ้าไทย เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เรื่องการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกาย สิ่งทอ และการอนุรักษ์ผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ มีผู้ประกอบการช่างทอผ้าส่งผ้าเข้าประกวดใน 15 ประเภท รวม 3,214 ผืน และมีผ้าที่ผ่านการเข้ารอบการประกวดระดับประเทศ 11 ประเภท รวม 50 ผืนจากผู้เข้าประกวด 46 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าชนะการประกวดผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และนิทรรศการเหรียญพระราชทาน ภายในงาน OTOP Mid-Year 2021 Celebrate Thai Culture ซึ่งจัดขึ้นสนองพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาภายใต้แนวคิด โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสู่เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ตามวิถีที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น ให้สามารถก้าวสู่ระดับสากล เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัย รวมทั้งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาผ้าไทย นิทรรศการแบ่งเป็น 5 โซนประกอบด้วยการจัดแสดงพระฉายาลักษณ์และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงให้ความสำคัญและทุ่มเทพระวรกายในการอนุรักษ์และฟื้นฟูผ้าไทย ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติ การจัดแสดงผ้าลายพระราชทานที่เข้ารอบจำนวน 150 ผืน และจัดแสดงผ้าที่ได้รับพระราชทานรางวัล การจัดแสดงเสื้อผ้าที่ตัดเย็บจากผ้าทอของผู้เข้าประกวด นิทรรศการเส้นใยไหมที่ใช้ทอ พร้อมสาธิตกระบวนการผลิตใยไหม และนิทรรศการเหรียญพระราชทาน ประกอบด้วยเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้ศิลปินผู้มีชื่อเสียงด้านประติมากรออกแบบขึ้น ด้านหน้าเหรียญเป็นพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระพักตร์ด้านข้าง พระเกศาทัตบุปผาราชินี ดอกแคทลียาควีนสิริกิติ์ส่วนด้านหลังเหรียญสลักพระนามเต็มและพระนามสรพร้อมปีในการประกวด โอกาสนี้ทอดพระเนตรแฟชั่นโชว์ผลงานของ 12 แบรนด์ไทยที่ดีไซเนอร์นำผ้าทอของผู้เข้าประกวดมาตัดเย็บเป็นชุดที่มีดีไซน์ทันสมัยภายใต้แนวคิดผ้าไทยใส่ให้สนุกสะท้อนมุมมองของผ้าไทยในอีกมิติหนึ่งและเห็นถึงศักยภาพของการพัฒนาลายผ้าทอให้เข้ากับยุคสมัย วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสรารีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2564 ณ วัดป่าหนองไผ่ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วัดป่าหนองไผ่ตั้งอยู่ที่ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร บนพื้นที่ 15 ไร่ เป็นวัดสาขาของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาด เดิมเป็นสำนักสงฆ์ป่าหนองไผ่ กระทั่งปี 2524 พระราชวชิรธรรมาจารย์ หรือพระอธิการสุธรรมสุธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัด ได้มาพำนักหลังจากที่จำพรรษากับพระอาจารย์พระมหาบัวที่วัดป่าบ้านตาจังหวัดอุดรธานี และได้รับการอบรมอย่างเข้มงวด ทั้งพระกรรมฐานและแนวทางอริยประเพณี จนได้รับความไว้วางใจจากพระอาจารย์พระมหาบัว ให้มาพักภาวนาและพัฒนาสำนักสงฆ์ป่าหนองไผ่ ซึ่งอดีตพื้นที่โดยรอบแห้งแล้ง จึงชวนชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ และพัฒนาสถานที่แห่งนี้อย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความสงบและความเหมาะสมต่อการบำเพ็ญภาวนา ภายในวัดมีปูชนียวัตถุสำคัญได้แก่ พระประธานทองเหลืองหล่อจำนวน 3 องค์ ศาลาการประเรียนกุฏิพระสงฆ์ ห้องหนังสือธรรมะ สุธรรมะกังวาน บริเวณรอบวัดเป็นป่าสงวนซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ ในปี 2538 มีอุบาสิกา ศาสตราจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหง เข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมพำนักถาวร ร่วมพัฒนาวัดและร่วมดำเนินการขอขึ้นทะเบียนจากสำนักสงฆ์เป็นวัด กระทั่งได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2543 และจัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัดป่าหนองไผ่เป็นสถานที่ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์จัดแสดง นิทรรศการชีวิตโลกชีวิตธรรมและคำสอนของพระพุทธศาสนา และคำสอนของอุบาสิกาศาสตราจารย์คุณรัญจวน รวมทั้งมีพื้นที่อบรมฝึกปฏิบัติภาวนา และปฏิบัติธรรมแก่ผู้ที่สนใจ ปัจจุบันมีพระอาจารย์คำสอนปัญญาวุฒโธเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 12 รูป ทางนี้การจัดงานเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานณองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดพิมายอำเภอพิมายประกอบอาหารปรุงสดใหม่จำนวน 11,000 กล่องต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 วันเดียวกันนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่เทศบาลตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีประกอบอาหารปรุงสุกมอบให้กับ 6 ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจำนวน 1,850 กล่องดำเนินการต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด